แกนนำของเราที่อยู่ต่างแดนนะครับอาจารย์จักรภพจะวิดีโอลิงก์เข้ามานะครับพวกเราพร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยังครับข้างล่างพร้อมยังครับ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่าย กระจายเสียงพร้อมแล้วครับปรบมือต้อนรับคุณจักรภพเลยครับ
ขณะนี้เข้าใจว่าเสียงและภาพคงขึ้นเวทีแล้วมั้งครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอกราบสวัสดีพี่น้องมวลชน ที่ราชบุรี ที่เคารพทุกท่านครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณผู้จัดคนสำคัญสำคัญอย่างคุณบริบูรณ์ ขอบคุณผู้ที่มีบทบาทอย่างคุณทอม คุณสุชาตินาคบางไทร ซึ่งเพิ่งลงเวทีไปเดี๋ยวนี้เอง แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกมากมายหลายชีวิตเหลือเกินที่จัดงานแบบนี้ขึ้นด้วยความเสียสละและความยุติธรรมอย่างแท้จริง พี่น้องที่เคารพครับ ผม จะขอใช้เวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะอยากให้พี่น้องได้ฟังสิ่งที่หลากหลายจากวิทยากรต่างๆไม่ต้องมาผูกขาดฟังอยู่แค่ความคิดเดียวหรือสองความคิด เพราะการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้นจำเป็นต้องเปิดหูและเปิดใจ แล้วก็เปิดสมองให้กว้างที่สุด พี่น้องที่เคารพครับ ผมภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในงานส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่ ที่ราชบุรี เนื่องจากนี้ของพี่เอง เราต้องพูดตามความจริงนะครับว่า เป็นกลุ่มที่ตาสว่างกลุ่มแรกๆของประเทศไทย ในขณะที่เสื้อแดงของเราเอง ก็ยังตามสว่างในครั้งนั้น กลุ่มราชบุรี ก็ก้าวไปข้างหน้า โดยที่พยายามจะเสนอแนวความคิดที่เป็นความก้าวหน้าและลึกซึ้ง ในระดับกลุ่มพลังนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยนิยม แล้วเผลอๆจะโดนพลาดในซ้ำว่าจะลากกลุ่มพี่น้องและมวลชนอื่นไปเดือดร้อน แต่มาในวันนี้เนี่ยกลุ่มราชบุรีได้โปรดภูมิใจนะครับ สิ่งที่ท่านได้ เดินก้าวไปก่อน แล้วพยายามในการจัดตั้งความคิดให้กลุ่มพลังต่างๆได้ก้าวหน้าตาสดใส เราถึงมีที่ยืนกันอยู่ในนี้ มิฉะนั้นในกระบวนการ ในทางยุทธศาสตร์ที่ผ่านมาอย่างการปรองดอง ที่ต้องใส่เครื่องหมายพูดแบบฝรั่งซึ่งแปลว่า ขึ้นว่าใครตีความว่า ตลอดจน ความตั้งใจจะเป็นรัฐบาล แล้วคิดว่าอำนาจรัฐทางรัฐบาลนั้นเองมันจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้ ทั้งหมดนี้เป็นสันดอนของการต่อสู้ในกระบวนประชาธิปไตยทั้งนั้น ถ้าหากไม่มีกลุ่มอย่างราชบุรีและอีกหลายกลุ่มซึ่งมีลักษณะก้าวหน้า ผมคิดว่า วันนี้เราคงจะกลายเป็นกลุ่มพลังชั้นสอง อย่างที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามจะกดขี่ให้เราเป็น แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับ พี่น้องเป็นกลุ่มพลังอันดับหนึ่งเลย เพราะการต่อสู้ในวันนี้เป็นการต่อสู้ทางความคิด เรื่องของการต่อสู้ ด้วยเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเป็นเรื่องที่ตามทีหลัง ถ้าความคิดถูกต้องเสียแล้วเนี่ย มันจะตามมาด้วยอุดมการณ์ เพราะเราก็จะเคารพในความคิดของเราและพร้อมจะถ่ายทอดความคิดนั้นให้กับคนอื่นซึ่งอาจจะยังไม่เข้าหน้าตาสว่าง พี่น้องครับวันนี้การพี่น้องเสื้อแดงตาสว่าง ก็มีความสำคัญ หรือในวันหน้า มวลชนเสื้อเหลือง เขาจะมาร่วมตาสว่างด้วยก็มีความสำคัญ แต่อยากจะกราบเรียนพี่น้องในเชิงยุทธศาสตร์ว่า สิ่งสำคัญวันนี้และเป็นเป้าหมายต่อไปของเรา นอกจากจะให้เสื้อแดง ตาสว่างกัน เสื้อเหลืองเริ่มมากระมิดกระเมียนตาสว่างกับเราด้วย ถึงแม้จะกลัวเสียหน้าไม่กล้าแสดงตัวชัดแต่ก็ยอมรับและเข้าเกียร์ว่าไม่สุดโต่งทางความคิดนี่คือก้าว แต่ว่าสิ่งที่เป็นเป้าหมายใหญ่จริงๆพี่น้องต้องช่วยกันกับพวกเราทั้งหมด นำเอาคนที่เราเรียกว่าสลิ่ม มาตาสว่างให้ได้ เพราะสลิ่มนั้นคือคนที่เป็นพลังส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเรานะครับ หรือไม่ใช่ว่าเขาตาบอดไปยืนอยู่กับฝ่ายตรงข้ามอย่างชนิดที่เหมือนคนที่มีสติปัญญา แต่เขาอาจจะยังขาดข้อมูล หรือขาดความกล้าหาญทางจริยธรรม จนกระทั่งไม่ตัดสินใจ เอางานประจำชีวิตเอาความจำเป็นในครอบครัวมาอ้าง เพื่อจะได้ หลับตาเดินไปก่อน ไม่ได้แปลว่าสมองก็ไม่มีไม่ได้แปลว่าจิตใจไม่ให้ แต่เราอาจจะต้องหาอะไรไปกระตุ้นไปกระตุ้นเตือน เพื่อให้สลิ่มเหล่านี้กลับมามองสภาพจริงของประเทศ ถามว่าสภาพจริงนั้นคืออะไรล่ะ ถ้าจะพูดกันให้สั้นที่สุดในวันนี้ ที่เราต่อสู้กันมา ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด สี่แปดก่อนรัฐประหารเสียอีกมาจนกระทั่งบัดนี้นี่ มันได้อะไรมาบ้างที่เป็นข้อสรุป ก็พูดกันง่ายๆเลยครับไม่ต้องกระบิดกระบวนกัน ว่าวันนี้มันไม่ใช่การทำสงครามระหว่างประชาชนด้วยกัน เหมือนกับที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้พูดก่อนหน้าคุณสุชาติว่า ในหมู่คนเสื้อแดงอาจจะมีเกียเคล็ดเจ็บเนื้อกันบ้างระหองระแหงกันบ้างเราไม่ถือเพราะเป้าหมายข้างหน้ามันยังใหญ่โตกว่านี้มากคนในครอบครัวยังทะเลาะแล้วดีกันได้ผัวเมียทะเลาะแล้วดีกันได้นับประสาอะไรขบวนการการเมืองซึ่งต้องทะเลาะกันหนักกว่านั้นอีกแล้วก็กลับมาดีผนึกกำลังกันหนักกว่านั้น สิ่งที่จะสรุปได้สั้นๆของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้บ้านเราก็ การเมืองปลายรัชกาล มีเพียงอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จุดให้ปัญหาไฟใต้ที่ ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้รุนแรงขึ้นทุกวัน เรื่องของศึกในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือว่าบทบาทที่กำลัง ต่อรองคัดง้างกันเต็มที่ สิ่งที่เป็นอนาคตของชาติสามสี่เรื่องนั้นไกลจะเป็นผู้คุณบังเหียนหนึ่งเรื่อง สองเรื่องเกษตรและอาหาร แล้วก็สามคือเรื่องของความมั่นคง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนกระบวนการข่าวกรองต่างๆพี่น้องทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังต่อรองกันสุดฤทธิ์สุดเดช เพราะขณะนี้ฝ่ายประชาชนถือว่ามีอำนาจในมือส่วนหนึ่งผ่านรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ยังมีอำนาจเป็นจำนวนมากแล้วก็มากกว่าเรา ถ้าถามให้ยังง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเพื่อไทยถืออำนาจรัฐในมือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และฝ่ายตรงข้ามของเรานั้นซึ่งเป็นระบอบเก่าแก่โบราณที่เราเรียกว่าศักดินาอำมาตย์นั้นถืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะวันนี้ถ้าสลิ่มของประเทศไทย ไม่ได้รับข้อมูลและความรู้เพียงพอที่จะมาช่วยเราคิดถกปัญหาเหล่านี้ไม่ทำให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขากลายเป็น หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ แล้วถอยไปเรื่อยจนกลายเป็นเสียงข้าง สุดท้ายในการต่อสู้ประชาชนนั้น ก็จะไม่ได้รับผลเสียหาย จากความผิดพลาดของประชาชน แต่เกิดขึ้นจากการที่ว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่ยอมรับความก็ เพราะวันนี้เป็นการต่อสู้ทางความคิด เป็นการต่อสู้ในเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจ ผมขอเรียกร้องเลยครับว่า ในช่วงการเมืองปลายรัชกาลนี้ ขอให้เราใช้เวลามากขึ้น กับการส่งสัญญาณและส่งข้อมูลให้ฝ่าย ประชาชนอื่นๆที่ไม่ใช่เสื้อแดง เข้าใจว่าเราต่อสู้เพื่ออะไร ส่วนการเตรียมการต่อสู้นั้นพี่น้องอย่าได้ห่วงเลยครับ มนุษย์ทุกคนมีสัญชาตญาณในการต่อสู้ ถ้าหากมันจะต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตนเองแล้ว ไม่ต้องไปมีอาวุธแบบกองทัพตามแบบครับ เพียงแค่ มือและขาก็ยังเป็นอาวุธได้แล้ว เรื่องนั้นมาทีหลัง เรื่องหลักก็คือการสื่อสารความคิดให้คนที่เป็นสลิ่ม เข้ามาร่วมกับเรามากขึ้น มาเริ่มเห็นความเป็นจริงในสังคมไทยไหม ขณะนี้คนที่กำลังห่วงเรื่องการเมืองปลายราชการว่าตัวจะเสียอำนาจ จะพากันล้มลงหลุมไปทั้งระบบนั้น กำลังทำทุกวิถีทางที่จะพยายามให้รัฐบาลประชาชนนั้นมีอำนาจ คือวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับภาวะ ปริ่มน้ำ เขาก็รู้ว่าเวลาเขาน้อย ขณะเดียวกันฝ่ายเราก็มองว่าเวลาอันน้อยก็อดทนอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะหยิบชิ้นปลามันได้อีกคืออำนาจของประชาชน แต่ผมก็ได้เตือนไปในหมู่พวกเรา ในวงในกันไปแล้วว่าอย่าไปคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะตก มาบนตักของประชาชนแบบอัตโนมัติไม่มีใครเขาให้หรอก ความรู้รอบตัว หรือจะเข้าความรู้ข้างเตียง คนที่เฝ้าอยู่ข้างเตียงนั้นเขาย่อมจะมีความรู้เกี่ยวกับความเป็นไปของอำนาจบ้านเมืองยิ่งกว่าเรา ถึงจะเป็นรัฐบาลก็เถอะ แต่ถามท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านไม่ต้องไปถามนายกหรอก บางเรื่องก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเองเคยมีโอกาสรับใช้บ้านเมืองในคณะรัฐมนตรีนายกสมัครช่วงสั้นๆประมาณสาม ก็ได้ความรู้ประสบการณ์มาก คำว่าคณะรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นคณะผู้บริหารสูงสุดของบ้านเมืองก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าคณะรัฐมนตรีรู้ทุกเรื่อง บางเรื่องต้องทำหน้าว่าเป็นรู้แต่ความจริงไม่รู้หรอกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยพลังนอกคณะรัฐมนตรีด้วย รัฐบาลเพื่อไทยเองก็ต้องไม่หยิ่ง ที่จะรับความช่วยเหลือจากภาคประชาชน ภาคประชาชนเองก็ต้องไม่หยิ่ง ที่จะพยายามทำความเข้าใจเอาชนะใจกลุ่มคนที่อาจจะไม่ใช่สีเราหรือไม่ใช่พวกเรา คนที่พูดก่อนหน้าคุณสุชาตินั้นพูดถูกต้อง ความขัดแย้งในหมู่คนเสื้อแดงเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยยุบยิบเหลือเกิน เดี๋ยวสุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้ เพราะนั้นจะเป็นกลุ่มไหนใจความใดก็ตาม ถ้าหากยังเดินไปสู่การจัดระเบียบประเทศไทยหลัง การเปลี่ยนแปลงใหญ่ครั้งนี้แล้วก็ถือว่าพวกเดียวกัน ถามว่าวันนี้เราดูอาการของโรค จากตรงไหน ผมก็บอกว่าให้ดูร่างทรง ระบอบศักดินาอำมาตย์เนี่ยก็จะมีร่างทรงด้วยอยู่ด้วย ซึ่งร่างทรงก็จะเปลี่ยนไป ในยุคหลังเนี่ยเมื่อก่อนเป็น พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ปรากฏตอนนี้พลเอกเปรมก็เน่าเสียไปหมด กลายเป็นวิบัติบุรุษไปแล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยก็ต้องใช้ แต่คนอื่นที่จะมีอะไรเพียบพร้อมเท่าเอกเปรมนั้นก็หาได้ เพราะหลายคนก็ถอยหนีไปไม่ยอมรับเหมือนกันนะครับจะเอาแต่ประโยชน์เอาแต่หน้าแต่ถึงเวลาจะให้ไปทำอะไรหนักเพื่ออำนาจเขาก็ไม่ ก็เลยต้องไปใช้คนที่เป็น มวย รุ่นเบาไลท์เวทอย่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่วันนี้ที่พี่น้องครับจะรักหรือจะไม่รักอย่างไรก็ตามต้องสังเกตนาย เพราะในนาทีนี้นายเป็นร่าง การที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาแสดงท่าทีคัดค้านการประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญ มันไม่ใช่จุดยืนของนายอภิสิทธิ์หรอกครับ มันเป็นสิ่งที่นายอภิสิทธิ์นั้นแสดงแทนคน ซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นร่างทรง ก็บ้านเมืองไทยของเรา เป็นเรื่องของผีเข้าและร่างทรงด้วยมา ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรและไม่ใช่เริ่มต้นแค่ในยุคนี้ เป็นมานานแล้ว แต่มาตอนนี้เนี่ย ผีชักเริ่มควบคุมอะไรได้ยากเนื่องจากว่าสถานการณ์รอบตัวมันเปลี่ยนไปและประชาชนก็ฉลาดขึ้นรู้ทันก้าวหน้าตาสว่าง เพราะเราได้สังเกตจากที่นายอภิสิทธิ์ออกมา ต่อต้านเรื่องของการลงประชามติเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ก็บอกได้คำเดียวแหละครับว่า สถานการณ์ในบ้านเมืองนั้นยังไกลจากจบ ยังมีการต่อสู้อีกหลายขั้นตอน อีกหลายระยะ แต่การต่อสู้ในระยะต่อไปนี้ที่ผมเรียนท่านแล้วว่าต้องไปเปลี่ยนความคิด และอย่างอื่นมันจะตามมาเองนะครับ ผมอยากให้ดูตัวอย่างที่ดีตัวอย่าง ของวิทยากรที่เพิ่งจะลงเวทีไปนั่นแหละไม่ทราบท่านยังอยู่หรือเปล่า คุณสุชาตินาคบางไทร ผมเองก็ไม่ได้มีโอกาสสังสรรค์วิสาสะกับท่านมากแต่รู้ประวัติท่านดี ว่าในขณะหนึ่งท่านเป็นประธานกลุ่ม ที่ต่อต้านรัฐประหารกลุ่มแรกของสนามหลวงคือคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ และกลุ่มคนวันเสาร์วันนี้ก็แยกไปเป็นกลุ่มต่างหลายกลุ่ม มีความขัดแย้งอะไรกันช่างเถอะไม่สำคัญ แต่สำคัญว่าระหว่างที่รวมเป็นกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ นั่นเป็นกลุ่มที่ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีในการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนความ อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดกลุ่มของประวัติศาสตร์การต่อสู้ ผมขอสดุดีกลุ่มคนวันเสาร์ในยุคสุชาติไว้ตรงนี้ เพื่อจะให้กลุ่มใหม่ มองเป็น ในขณะไม่ได้มีคนวันเสาร์นะครับยังมีราบขาวยังมีสิบสี่มิถุนายังมีอื่นอีกซึ่งไม่สามารถจะเอ่ยถึงได้ แต่ที่ผมเอ่ยถึงกลุ่มคนวันเสาร์ขึ้นมา ก็เพราะว่ากลุ่มนี้ได้ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อประโยชน์ในการถ่ายทอดความคิด ถ้าถามว่าในยุคนั้นเนี่ยเขาคิดออกมาเอง ก็อาจจะเป็นความเก่งตัวเองส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันทำให้กลั่นออกมาจากหัวใจได้มากก็คือหลักการของพระพุทธศาสนาที่บอกว่าทุกข์ทำให้เกิดปัญญา คือมันแสดงออกทางอื่นไม่ได้ สื่อกระแสหลักให้พื้น แม้แต่สื่อที่เรียกว่าเป็นสื่อมวลชนแท้ๆก็ยังกลัวเหมือน สื่อรักษาตัว ยอด ไม่มีใครมาช่วยเรา เขาก็เลยต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้การถ่ายทอดทีวีถ่ายทอดเสียง จนกลายเป็นโมเดลของการ ถ่ายทอดความคิดและความรู้ต่างๆจากเวทีเสื้อแดงไปยังเสื้อแดงหนึ่งเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพจนกลายเป็นมาตรฐานจนทุกวัน เพราะฉะนั้นพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยไม่ต้องไปดูไหนอีกไกลนะครับมองย้อนในประวัติศาสตร์ว่าตรงไหนบ้างที่ทำแล้วมันได้ประโยชน์ หรือว่ากลุ่มนิติราษฎร์ ซึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นกลุ่มมวลชนแต่เป็นกลุ่มนักวิชาการที่เข้ามาช่วยมวลชน เข้ามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางวิชาการให้มวลชน หรือบทบาทอย่างของดรสมศักดิ์เจียรธีรสกุล หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยเที่ยงคืน ซึ่งไม่ใช่ว่าโปรคนเสื้อแดงทุกเรื่องแต่ก็ไม่ได้อยู่ข้างฝ่ายตรงข้าม คนเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาในด้านวิชาการและความคิดให้กับประชาชน ถ้าตัวอย่างแบบกลุ่มคนวันเสาร์ให้เครื่องมือกับประชาชน ตัวอย่างแบบนิติราษฎร์อาจารย์สมศักดิ์มหาวิทยาลัยเที่ยงคืน ก็เป็นตัวอย่างทางด้านการให้เครื่องมือทางด้านวิชาการและความคิดกับคน สิ่งเหล่านี้เราต้องการทั้งนั้น เพราะฉะนั้นกราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพว่า อันดับหนึ่ง เราจะไม่หลงลมฝ่ายตรงข้ามนั่งทะเลาะกัน ความระหองระแหงระหว่างมวลชนประชาธิปไตยเป็นเรื่องขอประทานโทษใช้คำนี้ขี้หมาเหลือเกิน เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่เราจะเดินต่อไป ข้อสอง ต้องรู้ว่านี่เป็นการต่อสู้ในระยะที่เรียกว่าการปลายระดับไม่ได้เกี่ยวกับเราเท่าไหร่หรอกครับ แต่เราอาจจะกลายเป็นเบี้ยหรือเป็น ตัวจิ้งหรีดที่เขาจับมากัดมาชนกันเพื่อประโยชน์ของคนที่เป็นเจ้าของกระดานก็ได้นั่นเราต้องระวังให้ดี และสามก็คือ การต่อสู้ที่สำคัญที่สุดของเรานั้นคือการต่อสู้โดยแนวความคิด หลายท่านบอกว่าใจร้อนอยากจะจับมีดพร้าอาวุธสู้ ก็ต้องถามว่าถ้าความคิดคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ถูกทาง จะจับไปสู้แบบไหน มันยังไม่มีเป้าเนี่ยแล้วมันจะจับขึ้นมาทำไมล่ะ เพราะในวันนี้เราต้องสู้จนถึงความคน ให้เป้าหมายในการต่อสู้นั้นชัด และประชาชนเขาฉลาดกัน ให้ฝ่ายตรงข้ามด่าเราว่าควายแดงไปผมก็ร่วมเป็นควายด้วยคนหนึ่ง และสุดท้ายมันถึงจะตัดสินว่า ควายหรือคนคน หรือคนกับควายอาจจะสลับหน้าที่กันก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องเอาไว้ว่า สิ่งที่พี่น้องทำมาไม่เสียหลาย เป็นการต่อเติมกระบวนการมาตลอด แม้กระทั่งการพลาดไม่ดีเราก็ยังเป็นบทเรียนที่ทำให้เราศึกษาและสำนึกกันต่อไปได้ พี่น้องถามว่าวันนี้ตัวผมเอง อยู่ในบทบาทหน้าที่อะไร ผมก็เรียนตรงนี้เป็นประเด็นสุดท้ายครับ ผมอยู่ในฐานะของที่จะชิ้นส่วน ถามว่าไปนั่งต่ออยู่ในเมืองไทยไม่ดีเลย เพราะหลายคนก็บอกเมื่อไหร่จักรภพจะกลับจะได้ไปรับใช้บ้านเมืองรับหน้าที่ตำแหน่งต่างๆผมก็กราบเรียนพี่น้องว่าวันนั้นมาถึง แต่ผมจะไม่วิ่งแร่ กลับไปเล่นบทบาทเรา โดยที่ต้องเสียสละบทบาทที่ผมสำคัญกว่า นั่นก็คือบทบาทในการต่อส่วนต่างๆกระบวนประชาธิปไตย ให้มันมีลักษณะเป็นปึกแผ่นขึ้น ผมเองนั้นมันเกินเรื่องตำแหน่งแล้ว เพราะถ้าหากอยากได้ตำแหน่งการเมือง ไปชนะแล้ว แล้วก็ทำหน้าเหมือนเขาเนี่ยให้เป็น ยากมาก เพียงแต่ ที่สำคัญก็คือว่า มวลชนของเรามาจุดที่เป็นอิสระของแต่เนี่ย เราจะเล่นบทง่ายๆกันเหมือนผลละครต่อไปหรือ หรือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสับปลอมเป็น ให้มันประกันอนาคตของลูกหลานเราได้จริง เพราะฉะนั้นขอเรียนครับว่า พี่น้องได้รักษาสุขภาพไว้ ได้ปลดสาอาถรรพ์เอา เวลาไปชุมนุมกันก็อย่าเครียดอย่าง ร้องเพลงร้องเพลง อย่าไปว่าเขาว่าติดติดชึ่งหรือว่าร้องรำเพลง ถ้าหากสาระยังอยู่ ก็ให้มันใช้สมองสองข้างหนึ่งครับสนุกข้างหนึ่งเครียดข้างหนึ่งมันจะได้ได้เพราะเราต้องอยู่ได้อีกนานเราต้องต่อสู้นะ พี่น้องครับสุดท้ายได้ เห็นกลอนเอาไว้ตามธรรมเนียมผมเอง ก็ไม่ทำอะไรก็ต้องเขียนกลอน มากราบรับใช้พี่น้องแหละแทนคำอวยพรปีใหม่ซึ่งไม่รู้จะพูดยังไงให้รักกูก็เขียนเป็นกลอนเอาไว้ว่า ฉนำใหม่ไกลลาไปอีกครั้ง เราก็ยังร่วมสู้ไม่รู้ เพื่อเสรีกี่ครั้งก็ยัง จารึกรอย ชนคน อยากไปกราบปีน กับมวลชนหลายล้านให้ถึง จากมานานหลายเพลายังหากิน ไม่สุดสิ้นความคนึงคิดถึง แต่เมืองไทยยังไม่จบคงจบ จึงอวยพรจากใจในความ ให้กุศล ของมวลชนทั้งนั้นให้ดลใจ ใครร่วมสู้ชูชาติให้พระ ใครสร้างสุขประชาเช่นให้เป็นไทย ใครกดขี่สารพัดพิบัติ ใครแอบแกล้งของไทยให้จบ ปีใหม่ขอให้ใหม่ในใจถึงอวยพรให้สนุกสุขเกษม แต่ถ้าขั้วของเก่ายังเข้าตัว ก็จบเกมไม่คงดี จึงอวยพรให้พวกเราก้าว นำพาราก้าวหนึ่งให้ถึง สร้างรัฐของมวลชนคน จึงสมหวัง ปีใหม่เลย จะเป็นแขกครับขอกราบพี่น้องไปจากแดนไกลครับ
พี่น้องครับ